กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ วันนี้รวยวันนี้รวยนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับเจ๊เขียวนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ เจ๊เขียวนะครับออมสินรัฐบาลนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม953 861 158 725 258 469 124 146 126 136 230 167นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจ๊เขียว3ตัวโต๊ดออมสินแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับวันนี้เฮงเฮงมันมันทุกท่านทุกคนนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปู่กนกศิลาลับตาอโยธยานะครับ ปู่กนกศิลาลับตาอโยธยานะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับ518 047 518 047ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม47 47 47เลขกันนะครับ90 90นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปู่กนกศิลาลับตาอโยธยานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับวันนี้ทุกท่านทุกคนรวยรวยรวยนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ด3ตัวตรงๆจาก ตำราฝันโบราณแม่นมากนะครับ เลขเจดีนะครับท่านผู้ชม3ตัวเด็ดนะครับ3ตัวตรงๆนะครับตำราฝันโบราณแม่นมากนะครับเลขเจดีนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม135 625 135 635นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับตรงกับเจดีกุแตกนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับวันนี้รวยวันนี้รวยทุกท่านทุกคนเฮงเฮงมันมันกราบสวัสดีครับ